อืม สวัสดีครับเพื่อนๆเบื่อกันหรือยัง อ่ะต่อไปก็มาดูแอม แอมประกอบอ่าเป็นผลงาน ของเพื่อนๆเราหัดประกอบฝึกประกอบนะครับ หลังจากประกอบเสร็จก็ เอามา test เอามา test ดูกำลังวัตต์ ก็ปรากฏว่า ฝั่งหนึ่งที่แปดโอห์มได้ถึงพันวัตต์ แต่อีกฝั่งหนึ่ง กลับได้ สี่ร้อยวัตต์แต่คลิปละ ก็เลยเกิดความสงสัยว่ามันเกิดจากอะไร แต่ก็เนื่องด้วย การฝึกประกอบก็เป็นเรื่อง เรื่องใหม่จริงๆสำหรับ คนเริ่มฝึกหัดการเข้าสายอะไรต่างๆก็ ยังว่าแหละสเปะสปะมั่งถูกมั่งผิดมั่งก็ไม่เป็นไรครับฝึกหัดกันไป แต่ว่า ตัวนี้ปรับแต่งไฟ VU ก็ยังไม่ได้ พอไล่ดูปรากฏว่า กาวบอร์ดป้องกันลำโพง ยังไม่ได้ต่ออ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ให้ แต่ก็อีก อีกข้างหนึ่งที่มีปัญหาส่วนงาน ที่ทำไว้ก็จะเอาอย่างนี้แหละครับเพราะถ้ารื้อทำใหม่ก็จะใช้เวลาเยอะ หรือถ้าอยากให้มันสวยก็ไปฝึกหัดเอาเองตอนนี้ก็คือจะแก้จุดที่มันมีปัญหา หรือถ้าหาไม่เจอจริงๆก็ต้องทำใหม่แต่ตอนนี้ลองลองเช็คดูคร่าวๆก่อน อ่ะมาดูไดฝั่งที่มีปัญหา แผ่นขนานตัวนี้ จุดที่เป็น ไฟวิ่งนะครับถ้าให้ดีก็เติมตะกั่วลงไปหน่อย เติมตะกั่วลงให้เต็มเลยนะครับแต่มันก็จะเปลืองตะกั่วนั่นแหละเนาะ ก็ไม่เป็นไรแต่ก็อย่าให้จุด บัดกรีหลวมหรือช็อตก็พอแล้ว สายไฟ จุดที่น่าสงสัยสำหรับมือใหม่ที่ควรระวังว่า ไล่ดูจุดอื่นๆแล้ว มันก็โอเคอยู่ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันดังได้ปกตินะครับ ดังได้ปกติ แต่ว่า เพียงแต่ว่ามันคลิปเร็วแค่นั้นแหละ จุดที่ แบบหนึ่งนะ จุดที่ผมสงสัยนะครับ ตัว เขาเรียกอะไรจุดชดเชยอุณหภูมิ ตัวชดเชยอุณหภูมิตัวที่ทำหน้าที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นตัวเช็คเช็คอุณหภูมิ เนี่ยตัวเนี้ยจุดเนี้ย ที่เราต่อลงไปในซิงค์ครับจะเป็นจุดอ่อนสำหรับมือใหม่มากๆเลยไม่ใช่อะไรหรอกผมก็เคยเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวจะมาดู เช็คก่อนเลยอันดับแรกอันนี้ตั้ง ตั้งย่านไดโอดนะครับเช็คเช็ครั่ว อ่าเช็ครั่ว ขาหนึ่งจับกับซิงค์นะครับอีกขาหนึ่งจับที่ ขากลาง ขากลางของสายไฟที่เราต่อกับทรานซิสเตอร์ลงไป อ่าเนี่ย ฝั่งนี้ดีไม่เป็นไร เดี๋ยว ไก่ อืม จุดที่น่าที่ต้องตรวจเช็คแล้วก็ระวัง เนี่ยตัวเนี้ย อันนี้ก็คือไม่รั่วอ่าพอดีมันจะมีอยู่สองข้างนะครับ สองข้างจับกับซิงค์ อ่า แป๊บหนึ่ง ก็จับที่ขาเนี่ย ไอ้ล่ะซิงค์อยู่ไหน นะเห็นไหม เนี่ยช็อต เนี่ยซิงค์เอาไหมดีๆมิเตอร์จิ้มกับซิงค์นะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งจิ้มที่ขากลางของ เนี่ย โอ้ ช็อตลงกาว อ่าจุดเนี้ยที่ต้องเช็ค ก็คือ ตัวทรานซิสเตอร์ ที่ ตัวเนี้ยปกติต้องไม่ลงต้องไม่ช็อตลงโครงนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำให้การทำงานทำงานได้ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือทำงานได้น้อย ครับ ก็เสียงก็ไม่แหบนะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันทำกำลังได้ไม่เต็มที่ อ่ะเดี๋ยวมาแก้กัน ก็น่าจะเป็นที่จุดนี้แหละ ผมว่าเพราะว่าเสียงดังได้ปกติ ตอนแรกว่าจะรื้อทำใหม่หมดตอน หาจุดมีปัญหาเจอก็ คงต้อง ต้องปิดงานไว้แค่นี้จะได้ไม่เสียเวลาทำ อ่าเดี๋ยวมาแก้กันแล้วมาลองกันอีกที วันนี้ลุยกลางคืนเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องใช้พรุ่งนี้ละ เดี๋ยวแก้หลังจากเจอจุดที่มีปัญหา ตอนนี้ก็มา มา test test กำลังวัตต์ test load ปรับแต่ง ไฟ VU ปรับแต่งไฟ VU เอาแบบคร่าวๆนะครับไม่ได้เป๊ะนะครับ ไฟบ้านตอนนี้ อันนี้กระแส กระแสเปิดเครื่องเฉยๆนะครับ ไฟ สองร้อยสาม โวลต์ สองร้อยสอง โดยประมาณ เอาแบบคร่าวๆ ไม่ได้เป๊ะ ลอง อันนี้ต่อกับ dummy load แปด โอห์มนะครับ สี่พัน วัตต์ เริ่ม เอาแค่ ไม่ต้องแตก โอเค ไฟ เอ ซี ประมาณนี้นะครับ ไฟเหยียดแดง เอาเหยียดแค่ โอเค ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย ปรับแดง เกือบสุด เกือบหัวแตกอยู่ที่ เก้าสิบ โวลต์ เอ ซี โอเค เรียบร้อย ปรับแต่งหนึ่งข้าง เหลืออีกหนึ่งข้าง ได้แค่นี้แหละ ขยาย ทำประกอบมาเริ่มเทิมก็จะได้ประมาณเนี้ย ไฟมาเต็มก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก นิดหน่อย โอเค เนี่ยไฟบ้าน ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเหลืออีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างหนึ่ง แตกละ เอาแค่ไม่แตก เอาเท่าๆกัน เก้าสิบโวลต์ เอ ซี อ่ะเอา เก้าสิบโวลต์ เอ ซี เหมือนกัน แตกนิดหน่อย โอเค ไฟ VU ก็ประมาณเนี้ย เกือบ เกือบสุด เหลือเม็ดสุดท้าย เอาคร่าวๆ